คือมันจะเป็นหัวข้อหัวหนึ่งชื่อว่า Parasite Manipulate Host อันนี้เขียนไว้ในหนังสือเหตุผลของธรรมชาติ ซึ่งแทนไทยอธิบายไหม
เออก็คือในโลกเราเนี่ยนะบางทีมันมีปรสิตเข้าไปอยู่ในร่างกายของเจ้าบ้านของ host แล้วมันก็ไปทำให้ host เกิดพฤติกรรมต่างๆซึ่งเมื่อทำออกไปแล้วเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อปรสิตนั้น
เอ๊ะเหมือนเรื่องหนูปะเอ้ยเรื่องแมวป่ะแมวกับหนู
อ่ะฮะ
ใช่
ในวงจรชีวิตของหนูกับแมวเนี่ยมันจะมีปรสิตตัวหนึ่งชื่อว่า Toxoplasma gondii ปกติเนี่ยตัวเต็มวัยของไอ้เจ้าตัวเนี้ย Toxoplasma เนี่ยมันจะอยู่ในลำไส้แมวแล้วมันก็มันก็หลุดเป็นหลุดออกมากับขี้แมวด้วยเวลาแมวขี้ออกมาแล้วก็ ละลายไปตามน้ำตามอะไรอยู่ในสิ่งแวดล้อมเงี้ยแต่วงจรชีวิตขั้นต่อไปของมันเนี่ยคือไปอยู่ในหนู หนูแบบอยู่ในสถานที่ที่แบบมี
มีท่อน้ำเสียอ่ะ
เอออะไรเงี้ยได้รับท็อกโซพลาสมาเข้าไปครับ
จากขี้ที่ละลายในน้ำ
แต่ทีนี้ท็อกโซพลาสมาพอเข้าในตัวหนูปุ๊บดราม่าแล้วไงก็มันต้องกลับไปหาแมวอ่ะไม่งั้นมันโตต่อไม่ได้มันก็เลยไปติดเชื้อในสมองแล้วก็ทำให้หนูเกิดการเปลี่ยนพฤติกรรมจากเดิมที่กลัวแมวหรือโดยเฉพาะเจาะจงคือกลัวกลิ่นฉี่ของแมวคราวนี้หนูที่มีท็อกโซพลาสมาก็จะไม่กลัวกลิ่นฉี่ของแมวจะเข้าหาเลย
มัน แมวก็ง่ำ
แมวก็ง่ำแล้วก็วงจรชีวิตของท็อกโซพลาสมาก็กลับมาสู่ลำไส้แมวอีกรอบหนึ่ง
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตัวท็อกโซเนี่ยมันไปควบคุมหนูเหมือนหนูเป็นซอมบี้เป็นอะไรก็แล้วแต่
เป็นยานผ่านฮะ
แล้วก็ให้ เออเป็นยานพาหนะแล้วก็ให้มันไปไปหากลับไปหาแมว
พาไปหา
เดี๋ยวถ้ายกตัวอย่างในโลกธรรมชาติมีอย่างอื่นอีก
อ่าได้เขาเลย
ได้อีกนะ อย่างเช่น เชื้อราบางชนิดพอไปติดติดเชื้อในมดเนี่ยนะ เออมันก็จะทำให้มดตัวเนี้ยแบบจากเดิมที่ชอบไต่อยู่ต่ำๆเนี่ยจะไต่ขึ้นที่สูงแล้วก็พอไต่ขึ้นที่สูงเสร็จร่างกายจะแข็งเกร็งแล้วก็หยุดค้างอยู่นั้น แล้วสักพักราจะงอกเห็ดออกมาข้างบนหัวมัน
น่ากลัวจังเลย
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์